นี่อีกลูกหนึ่งอยู่ไหนคะ นี่อีกลูกหนึ่ง นี่ โอ้โห ได้กินมะเขือเปราะแล้ว อีกลูกหนึ่ง เห็นไหม นี่นี่จะมาช่วยป้าป้าเหรอ อะไร นี่ไง ช่วยไหมเนี่ย ไหมไหมจัดเลยจัดนี่ ช่วยป้าป้าเลย ป้าป้าแกะ แกะเมล็ดพันธุ์ให้แม่อยู่ เนี่ย อ่านี่นี่ อืมอืมอืม นี่จุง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  กันเลย นายช่างแยกเมล็ดผักชีให้ ยังปล่อยไว้จนแก่ค่ะ ได้เมล็ดพันธุ์ปีหน้าละ ขอบคุณนะคะ คนเห็นนายช่างไหม นายช่างทำหลังคาบ้านน้อย มันจะเข้าหน้าหนาวแล้วทุกคน นายช่างเปลี่ยนใหม่สามรอบแล้วเนี่ย เธอก็งานยุ่งนะคะ <laughs> บ้านน้อยหนึ่งระเบียงไม่เสร็จสักที นะนายช่าง <laughs> ระวังนะคะ หยอกกันดีดีเนี่ย เอาอันนี้ก็ลิง ลิงมันไม่อยู่นิ่ง มันชอบวิ่งกระโดดไปมา เอ๊ะลิลลี่ กินอะไรเนี่ย <laughs> เอาเอา เออ ป๊าป๋า เดี๋ยวก็ตกนั่นน่ะฮะลิงน้อย ก็หยอกกันไม่จบไม่สิ้นอยู่นะฮะ หยอกกันตีกันทุกวัน นี่ เอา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 โอ้ ความสะอาด มาให้กำลังใจอ่ะ ฮะ ให้กำลังใจพ่อ หนูทำไม่เป็น หนูจะไป ไปตัดอะไรตรงนั้นเนี่ยลูก โอ้ย เห็นอะไรนี่ไหมคะ เห็นอะไรนี่ไหมคะ เห็นอะไรนี่ ยุบ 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 ฝึกแมวครับ ฝึกแมว ฝึกแมวครับ ฝึกแมว อินดี้จะจับหนูค่ะ จุ๊บ หนูอยู่บนหัวเนี่ย ฮะ จับหนู โอ้ยมาค่ะ เก็บซูกินี่ โอ้ยเห็นไหมปล่อยแป๊บเดียวลูกโตบึ้มบั่มเลยเนี่ย เนี่ยเนี่ย กำลังพอดีเลยโอ้ย ไป สองสามลูกนะดกมากค่ะต้นเนี้ย อีกลูกนึง มา ไป ไปลงท้องสะเถิดโอ้โห พี่พีทพี่สาวที่น่ารักนะคะที่เขาอยู่เบรเมนนะคะทุกคน ส่งแหนมมาให้แหนมหมูบ้านส่งมาหลายแท้พี่ขาขอบคุณหลายๆค่ะขอบคุณมากๆนะคะขอบคุณมากเลยบาง กองปะแกนมีขนมนำ มีขนมเปี๊ยะด้วยนะคะแล้วก็อีกอย่างนั้นเนี่ย โอ้ยน้ำพริกก็มีเด้อวันนี้เอาให้หิวอยู่ หิวอยู่ค่ะแกะก่อนนะคะแป๊บนึงโอ้ยหอมแหนมพอดีเลยจ้าอยากกินอันแหนมคลุกแม่ อยากกินแหนมคลุก โอ้ยได้แหนมแล้ว น้องกับสิเห็น อัน ข้าวทอดข้าวทอดแหนมคลุกเด้อวันนี้เด้อ นะคะเอา ห่อดี ห่อดีค่ะ โอ้ย โอ้น้ำพริกนรกอ้าวให้น้องอีกแล้ววันนี้ ให้น้องกินเบิด โอ้ยโอ้ยขอบคุณค่ะว้ายสามถุงโอ้ย สิได้คุกเข่าบัดนี้ล่ะอืมคุกเข่าเดี๋ยวนี้ด่วนๆโอ้ยขนมก็จะแซ่บยังหิวอยู่ขนมเปี๊ยะค่ะกินก่อนเด้อ อืม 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 อืมแซ่บ หุงเขา หุงเขาอะ ต้มกาแฟกัน อืม แซ่บ ขอบคุณมากนะคะคุณพี่ ขอบคุณนะคะขอบคุณน้ำใจ พี่ที่น่ารักทำแหนมทำขนมก็ขึ้นฮอดน่องนะคะส่งมาให้ขอบคุณหลายๆจ้ะพี่ ค่อยไปกวาดใบไม้ต่อ เก็บผักก่อนค่ะเก็บผักก่อนทุกคน เนี่ยมันอากาศเย็นๆมาแล้วเวลามีฝนเนี่ยโอ้ย เย็นเลยเดี๋ยว เดี๋ยวมาตัดแมงลักกะเพรากันค่ะ โอ้ย มาตัดตัดตัด เนี่ยเอากรรไกรมาตัดกันโอ้ยยังงามอยู่เลย สวัสดีในสวนหลังบ้านค่ะดูโอ้ยใบไม้ร่วงทุกวันค่ะสมชื่อกับฤดูใบไม้ร่วงเนาะเดี๋ยวนี้จะไล่เก็บพวกใบแมงลักกะเพรานะคะแล้วก็โหระพาบางส่วนนะเดี๋ยวก็เก็บพริกด้วยนะคะเดี๋ยวเรามาเก็บผักกันค่ะ อยากให้เห็นจังเลยทุกคน ดู แมงลักงามๆอยากให้เห็นใกล้ๆเดี๋ยว แป๊บหนึ่งนะ โอ้ยหอมหอมหลาย แมงลักงามๆจ้า ตัดไปก็หอมตำดังปึ้งปึ้ง งามหลาย นะ โอ้ย แกงอ่อมก็แซ่บ แซ่บหลายแซ่บโพดแซ่บโพ ตัดตรงนี้นะ โอ้ยแมงลัก งามหลาย ตัดกะเพรากันค่ะ โอ้ยหนาวหนาว หนาวน้ำมูกย้อยเลยทุกคน อืมกะเพรา เพิ่งจะมางามก็เนี่ย <laughs> ปลูกตั้งนาน เพิ่งมางามได้เก็บ นี่ โอ้ยกะเพรา กะเพรางามๆค่ะ พริกตรงไหน แดงๆอีกจ้าเอ้า <laughs> หลุดเลย หลุดทั้งยอดเลยเอ้า <laughs> หลุดมาทั้งยอดเอา แม่นาว เอาลูกเอ้ย มา โอ้ยทุกคนค่ะ มามาเก็บกันแล้ว ต้นนี้ เม็ดแดงๆเดี๋ยวอันแดงๆก็เก็บพันธุ์ไว้ด้วยนะคะ เก็บพันธุ์ไว้เนาะเนี่ยแล้วก็เขียนไว้เดี๋ยวหนิงไปนั่งแกะเมล็ดพันธุ์ในบ้าน ดูเม็ดใหญ่มากแล้วก็เผ็ดนะเนี่ยเม็ดใหญ่เต็มแล้วค่ะทุกคนพริกจินดายังเขียวอยู่เลย แต่มันเผ็ดมากเลยสำหรับหนิงนะเดี๋ยวหนิงเอา เอ่อที่เขียวนี่ไปลองชิมดูได้เวลาเด็ดแล้วจ้า <laughs> ปล่อยไว้ตั้งนานอึ๊บ อีดึงเลยโอ้โห อ้ามีหนามด้วยเราก็ได้มะเขือยาวหั่นหั่นแล้วก็แช่แข็งเก็บไว้ทานได้นานเลยค่ะเอามาซุปมะเขือยาวเอามาผัดก็ได้นะคะ นี่อีกลูกหนึ่ง ชึบอึ๊บเก็บพริกตรงเนี้ยไปเก็บตำพริกแกงด้วยแดงๆเนี่ยเราก็จะได้พันธุ์ไว้ปลูกปีหน้านะแก่ๆแบบนี้แล้วก็เนี่ยมีแห้งๆด้วยนะคะ ก็เอาไปแกะเมล็ดแล้วก็ เอาไว้ปลูกปีหน้านะแบบตากแห้งไว้อะไรเงี้ย นะคะ นี่ สวนเต็มเลยพริกตรงนู้นที่หนิงเก็บกะเพราอยู่ตรงนู้นนะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็ใบไม้ร่วงนะคะ ตรงนี้อีกแปลงหนึ่งนะคะนี่ นี่ก็พริกเยอะแยะเลย เริ่มแดงแล้วก็มีนะคะเนี่ย โอ้ย ขี้มูกก็จะย้อย เดี๋ยวว่าจะมาเก็บมะเขือนะ มะเขือเปราะอยู่ไหนอยู่อยู่ตรงนู้นอยู่ตรงนู้น เขือยาวลูกนี้หนึ่งจะเก็บไว้ให้แก่ทำพันธุ์นะคะทุกคนโอ้ยเก็บลูกแรกนี่โอ้ยมะเขือเปราะ นี่อีกลูกหนึ่งอยู่ไหนคะ นี่อีกลูกหนึ่ง นี่ โอ้โห ได้กินมะเขือเปราะแล้วอีกลูกหนึ่ง เห็นไหม นี่เราก็ได้มะเขือเปราะแล้วค่ะนะตรงนี้แยกกำลังงามเลยค่ะเนี่ย โอ้ย ยิ่งอากาศเย็นๆเขาชอบมากเลยนะ ผัดคะน้าหมูกรอบตรงนี้หนึ่งก็จะเอาอาหารไว้ให้ตัวเม่นนะคะ ตัวเม่นแคระจะมากิน เข้าหน้าหนาวเขาก็จะนอนยาวไปเลยนะคะ ตลอดเวลาหน้าหนาว นี่ผัดกะหล่ำปลีนะคะสามชั้นแล้วก็พริกน้ำปลา นะคะอืมเน้นๆสุดเลยทั้งคำค่ะ นี่ค่ะของแซ่บผลผลิตจากในสวนค่ะทุกคนดู นี่ยังเก็บไม่หมดนะ เดี๋ยวจะแพ็คแพ็คบางส่วนแช่แข็งนะคะ เก็บไว้ทานนานๆมะเขือยาวก็งาม เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะทุกคน บ๊ายบายนะคะ ยังไงก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันนะคะ ขอบคุณที่มาติดตาม T Ning in Germany มีความสุขสุขภาพแข็งแรงทุกๆท่านนะคะ บ๊ายบายค่ะ